ซึ่งผมไม่อยากให้มันมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามจะเป็นเดิมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือถ้าคุณคิดว่าแนวทางที่คุณทำมันถูกต้องเนี่ยมันก็ควรจะไปถามประชาชนใหม่นั่นก็คือการเลือกตั้ง แต่ทีนี้เนี่ยอันนั้นก็เป็นความเลวร้ายที่หนึ่งผมเรียกมันว่าบาปที่หนึ่ง แต่บาปที่สองเนี่ยที่มัน เลวร้ายไม่แพ้กันเนี่ย คือมันเป็นไปได้ยังไงที่ เราปล่อยให้การเมืองเนี่ยมันมีลักษณะของการที่ว่าไปเหมือนไปตลาดอะ แล้วคุณก็ไปซื้อสสเรากลับไปซื้อปลาไปซื้อของสดในในตลาดแบบนี้ผมคิดว่านี่ก็คือความเลวร้ายเช่นเดียวกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนักการเมืองไม่ว่าจะสังกัดพรรคใดไม่ควรที่จะทรยศประชาชน ขณะเดียวกันนะครับมันก็ไม่ควรที่จะมีการสร้างกลไกหรือวิธีการใดๆเพื่อจูงใจให้มีการทรยศประชาชนด้วย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราได้เห็นกระบวนการแบบนี้นะครับที่มันทำลายทำลายแล้วก็สร้างความบิดเบี้ยวความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อระบบการเมืองเนี่ยอย่างมากนั่นคือบาปที่สองที่เกิดขึ้น แต่บาปที่สามมันก็มี สมมติว่าถ้าถ้าพรรคกล้าทำทำแบบนี้จริงๆเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในการเมืองเนี่ย พรรคกล้าทำสังกัดฝ่ายรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คือตกลงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะใช้วิธีการเติมเสียงด้วยการ จูงใจนะครับให้สสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปอยู่ในสังกัดท่านเนี่ยด้วยอะไรด้วยอำนาจที่มากขึ้นเพราะว่าเป็นฝั่งรัฐบาลด้วยอามิสสินจ้างหรืออะไร ซึ่งไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะมีพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและพรรคเพื่อไทยก็ควรจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี พรรคเพื่อไทยควรจะเข้าใจเรื่องแบบนี้มากที่สุด แล้วทำไมนะครับในฐานะที่เป็นแกนนำหลักของรัฐบาลถึงปล่อยเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับผมเองก็อยากจะชี้ว่านี่คือบาปที่สามที่มันเกิดขึ้นในระบบการเมืองไทยแล้วมันจะทำให้สุดท้ายเนี่ย นะครับกลไกทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับก็คงต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับในการที่จะช่วยกันอย่างน้อยนะครับผมว่าตั้งคำถามว่า เฮ้ยการเมืองที่มันเป็นระบบแบบงูเห่าแบบนี้ มันมันดีต่อสังคมไทยมันดีต่อประเทศไทยจริงๆหรือเปล่า โดยไม่ต้องมาพิจารณาโดยไม่ต้องมาพูดคุยกันว่าเห็นด้วยกับอุดมการณ์นั้นหรือจุดยืนของพรรคนั้นหรือเปล่านะครับแต่การเปลี่ยนอุดมการณ์กันแบบนี้การเปลี่ยนจุดยืนกันแบบนี้ มันดีต่อคนที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจริงๆหรือไม่นะครับ
เราต้องตรวจสอบคนในพรรคไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าฝั่งเขาบอกว่ามันมีจะมีอีกหลายอีกหลายคนเลยอะ
คือผมเชื่อว่าการ การที่เขาบอกแบบนั้นเนี่ยเขาก็พูดแบบนั้นมาเสมอนะครับมาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการรับกันเป็นเรื่องของการสร้างเครดิตให้กับตัวเองนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผู้ที่สนับสนุนพรรคประชาชนนะครับ คือเขาไม่ได้เป็น voter แค่เฉพาะไปเลือกตั้งใน ในคูหาตอนพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่า voter ของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่แค่พรรคประชาชนผมเชื่อว่าทุกๆพรรคนะครับคือประชาชนเนี่ยในวันนี้เนี่ยเขาเขารู้นะครับเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร และเขาไม่อยากเห็นการเมืองที่มันมีลักษณะของการเอ่อ เป็นงูเห่าแบบนี้ บทเรียนจากการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยชัดเจนว่างูเห่าไม่ได้กลับมาสักคนนะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับประชาชนเห็นประชาชนรู้และประชาชนช่วยกันตรวจสอบ เราเองในฐานะพรรคการเมืองก็คงต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับและเราไม่อยากให้มันเกิดบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ
เขาอ้างเรื่องความอึดอัดในที่เขาอยู่ในพรรคเนี่ย
คือคือแน่นอนคนที่มันจะย้ายเขาก็ต้องพยายามหาเหตุผลต่างๆนานาในการที่จะมาบอกว่าเออทำไมเขาต้องย้ายนะครับ แต่ผมคิดว่า มันต้องมันก็ต้องคุยกันเป็นเป็นรูปธรรมนะครับ เอ่อแน่นอนว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับสสท่านใดที่มีความรู้สึกไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคุยกันคือต้องเข้าใจว่ามันเป็นงาน มันไม่มีอะไรที่มันจะเห็นพ้องต้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็มีกลไกในการที่จะพูดคุยแล้วก็สร้างความกระจ่างในเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าภายในพรรคเนี่ยเราก็พยายามพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในส่วนนี้ ผมอาจจะขอ ขอเป็นสุดท้ายได้ไหมผมอาจจะขออนุญาตไปทำหน้าที่ประธานแล้วน่าจะเกินเวลามาพอสมควรละ
เอ่อขออนุญาตครับเรื่องทหารที่ไปขับแก๊ปครับพี่โรมทราบเรื่องนี้ยังฮะมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เเห็นข่าวนะครับ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ประกอบไปด้วยหลายเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของการคอร์รัปชัน คือคือเอางี้ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าทหารอย่างเดียวเนาะผมว่าทุกองค์กรอ่ะ ถ้าคุณสั่งให้ลูกน้องคุณไป ทำในลักษณะที่ว่าไปขับแกร็บแล้วมีการส่งเงินให้นายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องคนที่เขามาทำอยู่ในองค์กรในของตัวเองเนี่ยนะครับเขาก็มีภารกิจมีหน้าที่เฉพาะในเรื่องเรื่องนั้น ถ้าเขามาเป็นทหารเขาก็ต้องมาทำหน้าที่ที่มันเกี่ยวข้องกับทหาร ไม่ใช่ถูกสั่งให้ไปทำแกร็บไปทำอะไร เว้นแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเวลาราชการนะครับ แล้วเขาสมัครใจที่อยากจะไปทำขับแกร็บเอง เพื่อที่จะหารายได้เสริม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการสั่งการมีการ organize แบบนี้แล้วอาจจะมีเรื่องของอามิสสินจ้างที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของส่วยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ต้องเอาจริงเอาจัง มันต้องมีการดำเนินการนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป ซึ่งก็รอต้องติดตามนะครับว่าทางท่าน ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะครับจะมีการสั่งการมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้มองแค่ว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เคส by เคสแต่ว่าการที่มันมีปัญหาคอร์รัปชันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันหมายความว่าคนไม่เกรงกลัวกฎหมาย พวกเขาคิดว่าพวกเขาทำอะไรก็ได้